ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ่มบุญเฮฮา Channel ครับผม <coughs> ครับสำหรับวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้ออกมาท้องทุ่ง ทุ่งไร่ท้องนาเนี่ยมาถ่ายทำให้ <coughs> พวกโรงข้าว ข้าว ต้นข้าวออกรวง ตอนนี้ก็เริ่มได้เก็บเกี่ยว จะเริ่มเขาเรียกว่าอะไร เริ่มสุก เริ่มแก่เขาเรียกว่าเริ่มแก่เริ่มสุก ตามภาษาชาวบ้านเรียก <coughs> ตอนนี้มาถ่ายทำให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ดูได้รู้ได้เห็น <coughs> มันข้าวออกรวง เหลืองอลาม ในท้องไร่ท้องนา ออกมาช่วยทีมงานขนข้าว เตรียมสีข้าว ชมบรรยากาศนกหนู ต้นหมอกต้นไม้ที่เป็นตามอยู่ตามธรรมชาติ วันนี้เรามาถ่ายทำ <coughs> พี่น้อง FC ทั้งหลาย โอ้ข้าวบรรยากาศข้าว <coughs> ตอนเวลาทำสีข้าว แล้วก็เกี่ยวข้าวแล้วก็เตรียมมัด มัดเป็นมัด แล้วก็เตรียมไปสี <coughs> หมดแล้วบ่หมดแค่นั้นบ่ <coughs> เมื่อเราบอกวันนี้ เมื่อแค่นี้บอก โอ้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วย โอ้ โอ้โถเพื่อน เป่าปีเนาะเฮ้ยเนาะ ตะกี้
สมัยยังน้อย
สมัยยังน้อยแล้ว เป่าปีละ เตรียมรถไถ ขนข้าวขึ้นรถไถ <coughs> จะได้รู้วิธีว่าเก็บข้าวยังไง ตอนนี้ตามรอยรถไถ แฮงเติบได้เนาะ รถไถก็ได้เนาะ โอ้ ทยอย โอ้ มันใหญ่อยู่ทั่วนี่นั่น บ่ได้กองไว้ ดูวิถีชีวิตของชาวไร่ชาวนา กว่าจะเก็บเกี่ยวได้เป็นเม็ดที่ทำให้เรามาสีข้าวกิน <coughs> ก็ลำบาก ลำบากมากๆ เลยล่ะ กว่าจะทำเป็นเม็ดข้าวได้ หลายขั้นตอน <coughs> มันนอนแล้วมันหลับ เอ้ย เย็นดีเนาะ บรรยากาศดีไหม โอ้ <coughs> มันต้นไม้ร่มรื่นดี <coughs> วันนี้ก็ได้มาเที่ยวป่าเที่ยวดง บรรยากาศดีมากๆ เลย อากาศเย็นดี พี่น้อง FC ทั้งหลายก็ ถ้าใครเคยได้ทำไร่ทำนาจะได้รู้ว่าวิถีชีวิตของชาวไร่ชาวนา <coughs> การเกี่ยวข้าวนี่ตามขั้นตอนเป็นยังไง สมัยก่อนมีเลี้ยงวัวเลี้ยงควายตามท้องทุ่ง <coughs> ตอนนี้สมัยนี้ก็มันไม่ค่อยมีแล้ว <coughs> ต้นยังนี่เฮ้ย บ่นี่แม่นี่ หว่านไฟบ่ มีหยังก่อ โอ้ ข่าบ่ ข่าป่าเด้เนาะ โอ้ ต้นข่า ข่าป่า <coughs> ดูวัวแต่ละตัว ก็มีหญ้า <coughs> หน้าช่วงนี้ก็หญ้ามันเขียวชอุ่มอยู่ ส่วนมากจะกินฟางกินเฟือง ฟางที่เก็บเกี่ยวจากข้าว พี่น้อง <coughs> ยางพารา โอ้ วันนี้ก็ มีต้นยางพารา ก้อนยางเก็บ เขาเรียกว่าหยอด หยอดอะไร หยอดน้ำกรด หยอดน้ำกรด เก็บยางเลยเนาะ เก็บยางหยอดน้ำกรด อ๋อ เก็บขี้ยาง <coughs> ตอนนี้ก็เตรียมจะเอามัดข้าว สีข้าว ครับพี่น้อง เอาไว้สีข้าว <coughs> ครับ สำหรับท้ายที่นี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อน ก็ค่อยถ่ายคลิปต่อไปมาให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ดูได้รู้ได้เห็นครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ